ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการอ่านนิยายเรื่องมหายอดหยุนหยุดพิภพภาค3ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่าการเก็บเกี่ยว อยู่บนยอดของภูเขาความเจ็บปวดบนใบหน้าของหลิน ตงค่อยๆหายไปในขณะที่เขาพลิกกระเป๋าของเขา แทนที่ด้วยการแสดงออกที่น่ายินดีเห็นได้ชัดว่าผลได้รับในครั้งนี้มากกว่ารายจ่ายของเขาอีกด้วย ความมั่งคั่งที่หวังยาน ครอบครองนั้นเกินความคาดหมายของหลิน ตงเพียงจำนวนเม็ดยาหยวนบริสุทธิ์ในกระเป๋าเชียนคุณเพียงลำพัง แต่ตอนนี้เม็ดยาหยวนบริสุทธิ์ก็ถึง 20,000 เม็ดยาแล้ว โชคลาภขนาดใหญ่นี้เพียงพอที่จะทำให้ใครก็ตามตกปากได้ ตระกูลนี้ร่ำรวยมากจริงๆ แม้แต่สมาชิกรุ่นน้องก็ยังมีเงินจำนวนมหาศาล ในมือสถานการณ์ที่น่าอิจฉาอย่างแท้จริงนี้ ไม่น่าแปลกใจที่คนพวกนั้นไม่สนใจเม็ดยาหยวนบริสุทธิ์ในสุสานเก่าต่างคนต่างมีชีวิตที่แตกต่างกัน หลินตงถอนหายใจเบาๆขณะที่เขาเก็บยาหยวนบริสุทธิ์ทั้งหมดเหล่านี้ จากนั้นขณะที่เขาคุยด้วยมือของเขาต่อไปเขาก็พบคู่มือเก่าที่มีแสงสีทองจางๆ บนหน้าปกสีเหลืองมีคำสีทอง 2-3 คำว่า ปราบแท่นทองคำเวทมนต์ขณะที่เขาจำได้ว่าศิลปะการต่อสู้สีทองที่หวังหยานได้แสดงออกมาก่อนหน้านี้
หลินตงกระพริบตาใน
ในขณะที่ไฟสว่างขึ้นเขาได้สัมผัสถึงพลังของฝ่ามือเวทมนต์ที่ปราบทองคำ เป็นการส่วนตัวและมันก็น่าเกรงขามอย่างแท้จริง แท่นทองคำที่ทำจากพลังหยวนที่ควบแน่นเมื่อมันถูกประหารชีวิต พลังที่อยู่เบื้องหลังมันเกือบจะสามารถเปลี่ยนภูเขาและพลิกทะเลได้ไม่มีใครกล้าขวางทาง ศิลปะการต่อสู้ระดับ 7 หลินตงพลิกเปิดคู่มือเก่านั้นในขณะที่เขาดูเนื้อหาและพยักหน้าเบาๆ นี่ถือเป็นศิลปะการต่อสู้อันดับสูงในความเป็นจริงแม้ว่าจะมีความแตกต่างเพียงระดับเดียว ระหว่างศิลปะการป้องกันตัวระดับ 6 และระดับ 7 แต่ช่องว่างระหว่างพวกเขานั้นใหญ่มาก คนหนึ่งอยู่ในอันดับกลางอีกคนอยู่ในอันดับที่สูงกว่า ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากที่ใครจะอนุมานความแตกต่างระหว่างพวกเขาได้ นอกจากนี้หลังจากที่หลินตงได้สัมผัสถึงพลังของฝ่ามือเวทมนต์ทองคำนี้แล้ว เขาก็ปรารถนาอย่างสุดซึ้งในหัวใจของเขาอย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะได้มันมาในวันนี้จริงๆ ข้าจะเก็บไว้เกี่ยวกับสมบัติดังกล่าวหลินตงไม่มีเหตุผลที่จะไม่ยอมรับมัน เขายิ้มและหัวเราะในขณะที่เขาเก็บมันไว้ในเสื้อผ้าของเขาอย่างไม่เป็นระเบียบ เมื่อความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นศิลปะการต่อสู้ที่หลิน ตงได้เรียนรู้ก่อนหน้านี้ดูเหมือนขาดไปบ้าง แม้แต่ผนึกประตูใหญ่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกับผู้ฝึกขั้นการสร้างสรรค์ ตัวอย่างเช่นในการต่อสู้กับหวางหยานครั้งก่อนผนึกประตูใหญ่ล้มเหลวในการบรรลุ ในที่สุดมันก็ยังคงถูกจำกัดด้วยศิลปะการป้องกันตัว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะทำอะไรกับใครก็ตามที่แข็งแกร่งกว่าหลินตง เช่นหวางหยาน นอกจากนี้แม้ว่าหลินตงจะได้รับศิลปะการป้องกันตัวระดับสูงของแท้จากเจ้าของสุสาน แต่ศิลปะการต่อสู้นี้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อใช้ร่วมกับง้าวเกล็ดสวรรค์โบราณเท่านั้น เนื่องจากหลินตงยังไม่ถึงขั้นสร้างแบบฟอร์ม เขาจึงยังไม่เข้าใจพลังของการสร้างแบบฟอร์มดังนั้นสิ่งนี้จะส่งผลต่อพลังของเทคนิคเครื่องช่างสวรรค์โบราณ ด้วยเหตุนี้ฝ่ามือเวทมนต์ทองคำอันนี้จะช่วยชดเชยข้อบกพร่องบางอย่างในปัจจุบันของเขา ศิลปะการป้องกันตัวระดับ7แม้ว่าจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของศิลปะการป้องกันตัวระดับสูง แต่ก็ค่อนข้างน่าเกรงขามอยู่แล้ว แม้แต่ในตระกูลหวางทั้งหมด ก็ไม่ใช่ทุกคนที่มีเจ้าสมบัติในการเรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัวระดับนี้ หลังจากที่เขาเก็บฝ่ามือเวทมนต์แห่งแพลตฟอร์มทองคำไว้แล้วหลินตงก็พบวัตถุโลหะที่ไม่เหมือนใครในกระเป๋าของหวางหยานอีกครั้ง เมื่อเขาเห็นว่าสิ่งของเหล่านี้ได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างดีเพียงใด เขาก็เดาได้ว่ามันค่อนข้างหายาก เจ้าโชคดีมากโลหะหายากเหล่านี้บางส่วน เป็นวัสดุที่จำเป็นสำหรับการกลั่นเกล็ดสวรรค์โบราณ มอเทนตัวเล็กมองดูพวกเขาขณะยิ้ม โอ้ถูกต้องข้าจะอัปเกรดง้าวเกล็ดสวรรค์โบราณนี้เป็นสมบัติวิญญาณระดับสูงได้อย่างไร เมื่อกล่าวถึงเกล็ดสวรรค์โบราณหลินตงก็จำได้ทันทีขณะที่เขารีบถาม เมื่อเขาต่อสู้กับหวางหยาน หลินตงก็สัมผัสได้ชัดเจนว่าสมบัติวิญญาณระดับสูงนั้นทรงพลังเพียงใด ในความเป็นจริงแม้แต่ร่างกายที่แข็งแรงของหุ่นกระบอกวิญญาณก็ถูกเจาะทะลุโดยตรง ดังนั้นพลังของมันจึงน่าประหลาดใจอย่างแท้จริงคราวนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะง้าวเกล็ดสวรรค์โบราณและหุ่นสัญลักษณ์ เขาคงจะตายด้วยน้ำมือของเพื่อนคนนั้น เรายังขาดวัสดุบางอย่าง นอกจากนี้สมบัติวิญญาณสามารถกลั่นได้โดย ต้นแบบสัญลักษณ์วิญญาณเท่านั้นอาจต้องใช้เวลาสักระยะก่อนที่เราจะสามารถอัปเกรดง้าวเกล็ดสวรรค์โบราณ ให้เป็นสมบัติวิญญาณระดับสูงได้ มอเทนตัวเล็กตอบ รอให้ไปถึงที่อาจารย์สัญลักษณ์วิญญาณก่อน เมื่อเขาได้ยินคำพูดเหล่านี้ใบหน้าของหลินตงก็แข็งเล็กน้อย ในขณะที่เขาส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องระงับเรื่องนี้ไว้ในใจชั่วคราวอย่างไรก็ตาม มันยังคงต้องใช้เวลาพอสมควรก่อนที่เขาจะก้าวไปสู่ระดับจิตวิญญาณสัญลักษณ์วิญญาณ หลังจากที่เขาเก็บวัสดุโลหะที่มีลักษณะเฉพาะเหล่านี้หลินตงยังคงค้นหาอยู่ครู่หนึ่ง อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พบกับสิ่งพิเศษใดๆอีกต่อไป และในไม่ช้าเขาก็ตัดสินใจที่จะยอมแพ้และจัดการทุกอย่างเมื่อเขาค้นพบการเก็บเกี่ยวทั้งหมด อย่างน้อยข้าก็ไม่ขาดทุน ขณะที่เขาตบกระเป๋าที่พองลม หลินตงยิ้มด้วยความพึงพอใจ เจ้าหนู แค่ฝ่ามือวิเศษแห่งแท่นทองคำที่ปราบและวัสดุโลหะพิเศษเหล่านั้นก็เพียงพอแล้ว ที่เจ้าจะใช้ยาเม็ดหยวนบริสุทธิ์ทั้งหมด นอกจากนี้เจ้ายังได้รับเม็ดยาหยวนอีก 20,000 เม็ดอีกด้วยคราวนี้เจ้าได้กำไรมหาศาลเลย มาเทนตัวเล็กขดริมฝีปากตามที่พูด หลินตงยิ้มในขณะที่เขายืนขึ้นและพูดว่า กลับไปที่เมืองหยานกันเถอะคราวนี้เราคงจะหายไปนานแล้วปัญหาบางอย่างต้องได้รับการแก้ไขก่อน ปัญหาที่เขากำลังพูดถึงคือกลุ่มหมาป่าโลหิต โดยธรรมชาติตอนนี้ตระกูลหลิน ได้ก่อตั้งตัวเองอย่างมั่นคงในเมืองหยานแล้วอย่างไรก็ตามพวกเขายังขาดอยู่เมื่อเทียบกับกลุ่มหลักอย่างกลุ่มหมาป่าเลือด อย่างไรก็ตามความแค้นระหว่างกลุ่มหมาป่าโลหิตและตระกูลหลินนั้นค่อนข้างหนัก ดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกสบายใจกับปัญหาใหญ่โตข้างตระกูลหลินของเขา เนื่องจากเขาต้องการจะจากไป เขาจึงต้องจัดการปัญหาเหล่านี้ให้หมด หลินตงออกจากยอดเขาใบมีดปรากฏอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา ร่างของเขากวาดไปข้างหน้าในขณะที่เสียงนกหวีดถูกปล่อยออกจากปากของเขาอย่างรวดเร็ว ในป่าเบื้องล่างเสียงคำรามของเสือก็ดังขึ้นเมื่อเงาสีแดงเพลิงพุ่งออกมาจากภายในป่า ร่างของหลินตงค่อยๆลอยอยู่บนหลังเปลวไฟด้วยการตบเบาๆ หลังเป็นเหมือนลูกศร ขณะที่มันพุ่งเข้าหาเมืองหยาน เมื่อหลินตงมาถึงเมืองหยานเป็นเวลาเย็นแล้ว เมื่อเขาเข้าไปในเมืองเขาก็ตระหนักว่าบรรยากาศภายในนั้นแปลกประหลาด หลายคนกำลังวิ่งไปตามถนนและทิศทางที่มุ่งหน้าไปก็เหมือนกัน พวกเขามุ่งหน้าไปยังใจกลางเมือง นี่จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นจะมีการต่อสู้เต็มรูปแบบระหว่างกลุ่มหมาป่าเลือดและสมาคมพันทอง ขณะที่หลินตงงงงวยก็มีเสียงกระซิบซ่อนอยู่สองสามเสียงจากคนที่เดินผ่านไปมา พวกเขาเริ่มหรือยัง เมื่อเขาได้ยินคำพูดเหล่านี้หลินตงก็มีความเข้าใจขึ้นมาทันที อย่างไรก็ตามเขาไม่แปลกใจเลย หลังจากที่กลุ่มหมาป่าเลือดได้พยายามซุ่มโจมตีสมาคมพันทอง พวกเขาจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ไปง่ายๆดังนั้นการต่อสู้ครั้งใหญ่จึงเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อพวกเขากลับมา เกี่ยวกับสงครามที่ปะทุขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายหลินตงไม่ได้กังวลมากนัก สมาคมพันทองร่ำรวยและมีอำนาจหากพวกเขาต่อสู้พวกเขาจะไม่แพ้กลุ่มหมาป่าเลือด อย่างไรก็ตามเนื่องจากพวกเขาทั้งสองเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสามอันดับแรกในเมืองหยาน การทำสงครามจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะไม่สนุกในความคิดของข้าสมาคมพันทองจะถึงวาระ จากข่าวในของข้าแก๊งหมาป่าโลหิตได้ใช้ทรัพยากรทางการเงินเกือบทั้งหมดเพื่อเชิญหัวหน้าทั้งสองแห่งภูเขางูหลามดา ในครั้งนี้บุคคลทั้งสองนี้อยู่ในเวทีหยวนแดงที่สมบูรณ์แบบนานมาแล้ว เมื่อเยลซานยังไม่ได้ก่อตั้งแก๊งหมาป่าเลือดในเมืองหยาน เขามีความสัมพันธ์ที่ดีพอสมควรกับพวกเขานอกจากนี้ เนื่องจากเขาได้จ่ายเงินให้พวกเขาอย่างฟุ่มเฟือย หัวหน้าทั้งสองจากภูเขางูหลามทมิฬจะช่วยเขาได้อย่างแน่นอน ตอนนี้มีรายงานว่าแก๊งหมาป่าเลือดได้ล้อมสำนักงานใหญ่ของสมาคมพันทองแล้ว ดูเหมือนว่าสมาคมพันทองจะไม่ได้เตรียมการดีเท่ากลุ่มหมาป่าโลหิต มิฉะนั้นตามทรัพยากรทางการเงินพวกเขาควรจะสามารถเชิญกำลังเสริมได้ อย่างไรก็ตามเมื่อข้อมูลนี้แวบเข้ามาในจิตใจของหลินตงคนที่อยู่ใกล้ๆ ก็ยิ้มและพูดไปทางคนที่อยู่ข้างๆเขา ภูเขางูหลามอย่างนั้นหรือ เมื่อเขาได้ยินคำพูดเหล่านี้ฝีเท้าของหลินตงก็หยุดชะงักทันทีขณะที่เขาขมวดคิ้ว เขาไม่ได้คาดหวังว่าเยลซานจะมีความเชื่อมโยงกันเป็นอย่างดี และยังสามารถเสริมกำลังได้ในเวลานั้น นอกจากนี้ดูเหมือนว่าเขาตั้งใจที่จะเอาชีวิตรอดในการต่อสู้ครั้งนี้ ถ้าเขาสามารถเอาชนะสมาคมพันทองได้สถานะของกลุ่มหมาป่าโลหิตในเมืองหยานก็จะสูงขึ้น แม้แต่สมาคมพันเหรียญทองก็ยังพบว่ามันยากมากที่จะต่อต้านกองกำลังที่รวมกันของผู้ปฏิบัติงานบนเวทีหยวนที่สมบูรณ์แบบ3คนแม้ว่าพวกเขาจะจ้างกำลังเสริมได้แต่ก็ยังต้องใช้เวลาเตรียมตัว จากการกระทำของแก๊งหมาป่าโลหิตดูเหมือนว่าเยลซานได้เตรียมการมานานก่อนที่เขาจะพยายามซุ่มโจมตี สมาคมพันทองที่เทือกเขาเปลวไฟแห่งท้องฟ้า เพื่อนที่ฉลาดแกมโกงคนนี้ได้เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ดังนั้นใครๆก็สามารถจินตนาการถึงความพยายามในการจ้างหัวหน้าทั้งสองจากภูเขางูหลามทมิฬ ดูเหมือนว่าคราวนี้พวกเขาตั้งใจจริงๆที่จะต่อสู้เพื่อความตายกับสมาคมพันทองคำ เยลซานคนนี้เป็นคนที่มีปัญหาจริงๆ หลินตงพึมพำกับตัวเอง ภายในรัศมีไม่กี่ร้อยไมล์ของเมืองหยานมีกลุ่มมืดที่ทรงพลังหลายแห่งเช่นกัน เมื่อเทียบกับคู่ต่อสู้ประเภทนี้แม้แต่สมาคมพันทองก็ยังพบว่ามันค่อนข้างท้าทาย ที่สำคัญที่สุดในแง่ของความโหดร้าย และไร้ความปราณีสมาคมพ่อค้าเช่นพวกเขาไม่สามารถเทียบได้กับกลุ่มหมาป่าโลหิต อย่างไรก็ตามยิ่งสร้างปัญหาให้เยลซานมากเท่าไหร่ หลินตงก็ยิ่งไม่สามารถผ่อนคลายและออกจากเมืองหยานอย่างสงบสุข มิฉะนั้นเมื่อเขากลับมาเมืองหยานทั้งเมืองอาจถูกกลุ่มหมาป่าโลหิตยึดครอง ในเวลานั้นตระกูลหลินของเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานโดยธรรมชาติ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถทนได้ ข้าต้องการดูว่ากำลังเสริมที่เจ้านำมาในครั้งนี้จะเพียงพอที่จะช่วยชีวิตเจ้าได้หรือไม่ ขณะที่เขาสูดหายใจเข้าอย่างเย็นชาในใจฝ่ามือของหลินตงก็แตะเปลวไฟเบาๆ ผู้คนที่อยู่หลังส่งเสียงคำรามขณะที่ฝูงชนที่อยู่ข้างหน้ารีบหาทางให้เขา เปลวไฟน้อยแปรเปลี่ยนเป็นเงาสีแดงเพลิงเมื่อมันพุ่งผ่านถนนกว้างอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าฟาด ภายใต้การจ้องมองที่ประหลาดใจของฝูงชนเงาก็หายไปอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้ หลินตงได้ตัดสินใจที่จะกำจัดกลุ่มหมาป่าเลือดนอกจากนี้เขาจะต้องปลิดชีพเยลซานแน่นอน จบแล้วนะครับสำหรับมหายอดหยุนหยุดพิภพภาค 3 ตอนที่ 1 ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ